สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็แพ็คของนะครับ จะไปส่งของนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวมารดนี่ก่อน ต้นไม้ก่อน ผักหวานตายต้นหนึ่ง แดดร้อนครับ ต้นมะเขือยังไม่เอาลงปลูกครับ เพราะว่าแดดร้อน แดดแรงมาก ต้นมะรุม ผักอีหุ่มนะครับ สบายดี FC สปป.ลาวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ เดี๋ยวมาดูต้นชมพู่กัน นี่ เริ่มสุกแล้วนะครับ นี่ รังแตนไปแล้วนะครับ มีหลายลูกอยู่นะครับ นี่ พวงนั้นจะมีอยู่สี่ลูก พวงนี้มีสามลูกนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สุกแล้ว ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ ที่เมื่อคืนนี้ F ของแล้วก็เหมานะครับ ขอบพระคุณนะครับ ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อทุกท่าน ขอโทษขออภัยนะครับ ครับ อันนี้ก็ลูกหนึ่ง รังแตนเอาออกนะครับ นะครับ ลูกหนึ่ง มีอยู่นั้น สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า ตัวนั้นได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดลูกครับ ก้นนี้ นี่ก้นชมพู่นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ลูกนี้เป็นแบบนี้ แปลกประหลาด <laughs> แปลกเพื่อน แปลกกว่าเพื่อนครับ มีอยู่แปดลูกนะครับ 83 บ่ หรือ 543 <laughs> หรือ 42 เดี๋ยวค่อยๆ ทำความสะอาดไปครับ นี่ เหลือแค่นั้นครับ ก็ไดหญ้าไปเรื่อยๆ นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้ทำ ตื่นสายครับ เมื่อเช้านี้นอนดึกครับ เพราะเมื่อเช้านี้ก็ลงไปกดตังค์นะครับ เผื่อจะกลับขึ้นมา ผมตื่นสาย แอดมินเพิ่งมาทำงานนะครับ กำลังจะเช็คของ เช็คออเดอร์ แล้วก็แพ็คนะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน <laughs> กล้องกับมัวๆเนาะ เช็ดก่อน นั่งต้นชมพู่มานับ ได้8ลูกนะครับ เพิ่งเป็นปีแรกนะครับ เดี๋ยวจะน้ำมาลดไว้อยู่ครับ ถึงสายยางมาลดไว้ ให้ลูกมัน โตหน่อย ส่วนชะอม ผมตัดใบออกงอกอีกแล้วครับนี่ เร็วนะครับ เร็ว ถอดยอดแล้วครับ แต่งกิ่งตัดใบนี่ครับ ถอดยอดแล้วครับ ได้กินตลอดนะครับ แล้วก็รดน้ำไว้นะครับ อันนี้ก็ต้นลูกท้อนะครับ มะไข่เน่านะครับ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็โตแล้วครับ ปลูกพร้อมๆกันกับต้นชมพู่นี่แหละครับ ต้นเสียนท้อนะครับ เขาเรียกว่าหมากไข่เน่า แถวบ้าน ส่วนชะอม ต้นนี้ต้องมาตัดตอนเย็นค่อยมาตัดออกนะครับ ตัดใบออกให้หมดแล้วมันจะงอกใหม่นะครับ นี่นะครับ เก็บกินตลอดนะครับ กินกับน้ำพริก แซ่บอีหลีเด้อ ต้นนี้ก็ตัดลงครับ เพราะว่ามันเลื้อยขึ้นไปนู่นต้นยางนู่นครับ เลื้อยขึ้นไปข้างบน นี่มันเลื้อยขึ้นไปสูงแล้วนะครับ นู่นถึงนู่นนะครับ เพราะว่าจะทำครัวที่นี่นะครับ มีกิ้งก่าตัวหนึ่งครับ มีกระป๋อมตัวหนึ่งครับเนี่ย เห็นบ่ครับ กินแมงกะเบืออยู่ครับ ตัวนี้ไม่ไปไหนครับ อยู่แถวนี้แหละ วิ่งไปวิ่งมา ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ข้างล่างครับ ร้อนครับ นู่น อยู่ข้างล่าง แล้วก็มีคุณครูนะครับ สวนยางใกล้บ้านทำขนำอยู่นะครับ 4-5 คนนะครับ ใกล้ๆกัน รอบๆบ้านครับ ก็เริ่มเก็บไม้นี่ออก ทำความสะอาดนะครับ แล้วจะทำครัวตรงนี้นะครับ ทำเป็น ห้องครัว ส่วนข้างล่างนู้นจะทำก่ออิฐขึ้นนะครับทำห้องไลฟ์สดข้างล่างครับ คิดว่านะครับ <laughs> เพราะว่าข้างบน มันร้อนครับ แล้วก็ตอน ฝนตกแล้วมันเสียงดังไลฟ์สดไม่ได้นะครับ สังกะสีแบบรอนแบบนี้เสียงดังมากนะครับ นี่บ้านผมเองครับ หลังไม่ใหญ่ครับเล็กๆ บ้านสวนครับ บ้านคอกฟาร์มแพะนะครับ นี่ก็จะเก็บไม้แล้วก็รื้อออกเก็บไม้ ทำความสะอาดให้ มันโล่งเลยนะครับ ค่อยๆเก็บไป ก็จะรดน้ำ ตอนเย็นค่อยรดนะครับ พอเราตัดแล้วแตกยอดเลย นี่น่าเอาไปทอดกับไข่นะครับ นี่เด้อ น่าไปทอดกับไข่ ไข่ชะอม ใบตอง ส่วนมะเขือกับมะรุมนี่ไม่กล้าปลูกเลยครับ ปลูกแล้วตาย มันแดดแรงครับ40กว่าองศา รอบบ้านก็เริ่มทำความสะอาดนะครับ ตรงนั้นน่าจะรื้อออกอยู่ครับรื้อตัวนี้ออก อาจจะทำโรงจอดรถครับมีสังกะสีเก่าๆอยู่ครับ มีหลายแผ่นอยู่ทำ หลังคาให้เอารถเข้ามาจอดได้นะครับฤดูฝน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับขอบคุณ พี่ๆนะครับ ที่เข้ามาเอฟนะครับแล้วก็ รักฉันนั้นเพื่อเธอนะครับ ที่ให้แอดมินนะครับ คนละ800 บาทนะครับขอบคุณนะครับรู้นะรักฉันนั้นเพื่อเธอคือใคร ขอบคุณเด้อพี่ครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับขอบคุณ ขาดไม่ได้คือ FC นะครับ FC ทุกท่านครับที่เข้าใจผมนะครับ ผมก็เป็นคน แบบนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า